ครับวันนี้พามาดูต้นอินทผลัมแล้วครับ วันนี้ว่างครับเอา ปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขาครับ มีทั้งหมดอยู่ สัก8ต้นหรือ9ต้น นะครับ ปลูกปีที่แล้ว แต่ว่าเขาอยู่ในถุงเพาะเรานานแล้วครับนี่ สูงท่วมหัวแล้วครับต้นใหญ่ ต้นเล็กก็มีเหมือนกันครับ ต้นเล็ก2ต้นนี้นะครับ ปลูกปีที่แล้ว ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลยครับปีนี้ เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาครับ หลังจากใส่เสร็จครับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เอามากระสอบปุ๋ยหนึ่งครับ ทีนี้เรามา รดน้ำให้เขาด้วยครับใส่แล้วก็รดน้ำให้เสร็จไปเลย เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้มาอาทิตย์หนึ่ง มารดเขาสักครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้หน้าหนาวอยู่ครับ หน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งฮะ หน้าหนาวก็แล้งอยู่แล้ว รดน้ำให้เขาหน่อย สักอาทิตย์ละครั้ง นี่ก็เป็น อินทผลัมพันธุ์เลยนะครับกินผลสุกเขา ไม่ได้กินสดครับ ผลสุก เพาะเองครับเราไม่ได้ซื้อ ส่วนมากที่เอามาเพาะนี่จะเป็นพันธุ์ เล็กๆนัวฮะจากตูนิเซียฮะ เราชอบทาน นี่จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เราปลูกไว้ฮะ ที่บ้านเราก็มีอยู่ ข้างบ้านแล้วนะ3ต้นนะ และที่นาอีก เป็น10ครับอยู่ที่นา ที่ป่ายางเรา มีที่ว่างแล้วก็ปลูกไปครับแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับปลูกหมดแล้ว สักนี่แหละครับ8-9ต้นขอให้ได้กินสักต้นหนึ่งก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับ เราไม่ได้หวังว่าจะขายอะไร เอา พอได้อยู่ได้กิน รดน้ำให้เขา นี่อินทผลัม แล้วก็จะมี ฝรั่งต้นหนึ่ง ปลูกผสมไปฮะครับต้นฝรั่งไกลๆนะฮะ นั่นก็ให้ปุ๋ยไปเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่โตเท่าไหร่ครับ เล็ก หวังว่าได้ปุ๋ยไปรอบนี้ครับ มันก็งามขึ้นอยู่ ปีนี้คงไม่เป็นดอกเป็นผลแล้ว ไม่ออกดอกออกผลแน่เลย ตอนนี้ก็สมควรฮะ สวยอยู่ตอนนี้ เราปลูกเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากมายฮะ น้ำอยู่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยได้รดเขาหรอก สักอาทิตย์ละครั้ง ปลูกปีที่แล้ว ปีกว่า ไม่ถึง 2 ปี ถือว่างามอยู่ ถือว่าโอเค คงจะได้กินผลผลิตเขาอยู่ฮะ แล้วก็ใช้นี่ครับ หญ้า เราเอาหญ้าออกจากสวนมันแล้วครับ มันสำปะหลัง แล้วก็มาคลุมโคนเขาไว้นะฮะ พวกหญ้าต่างๆ เอามาคลุมไว้ รักษาความชื้น ถ้าเขาเปื่อยเขาย่อยสลายไปก็เป็นปุ๋ยให้เขาไปในตัว เขาอยู่ตามธรรมชาติยังออกดอกออกผลเลยเนาะ เราปลูกขนาดนี้มันก็ต้องได้กินบ้างอะนะฮะ คงสักอีกปี 2 ปี หวังว่าคงจะได้กิน ได้ทานผลเขา จะได้รู้ว่ามันจะหวานเหมือนเราไปซื้อเข้ามาไหม ให้ดูกัน ว่างๆ ฮะ มาให้ปุ๋ยครับ ให้ดู ปลูกตามแนวไร่มันสำปะหลังเราแถวนี้ครับ สั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย ครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อเขาออกดอกออกผลแล้ว ผมจะให้ดูกัน ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวลงให้ดูกันใหม่อีกรอบนึงครับ